โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็เห็น ไอ ดี แปลกใหม่อีกแล้วนะผมทุกคน ไอ ดี เนี้ยเป็น ไอ ดี ที่ทุกคนเนี่ยน่าจะคุ้นตากันมานะก็เป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองอันดับหนึ่งของประเทศไทยหรือว่าอันดับหนึ่งของโลกเลยนะผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี เนี่ยนะกรต้องยอมรับเลยนะว่าเขาเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆนะผมทุกคนอ่าก็บอกเลยนะผมทุกคนว่า Ranger แต่ละตัวเนี่ยคือไม่ธรรมดาเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกเลยละกันนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านอาม่านะคือ ไอ ดี เนี้ยไม่มีเมลิโอดัสนะผมทุกคนแต่ว่ามีอาม่าคือกรบอกเลยว่าอาม่าเนี่ยเป็นตัวชนที่น่าจะดีที่สุดในเกมนะคือหนึ่งเลยนะผมทุกคนมันไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะแล้วสองเลยนะผมทุกคนหนึ่งหนึ่งชนะทุกตัวนะสำหรับตัวยืนตัวนี้นะผมทุกคนแล้วก็ทำให้เพื่อนเล่นง่ายด้วยแล้วความสามารถ hyper เนี่ยค่อนข้างที่จะขี้โกงโกงคือโกงทุกอย่างอาม่าเนี่ยกรให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะเรื่องตัวยืนแล้วก็เรื่องที่แบบว่าเออความคุ้มค่าในการเล่นมันนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องแร่เรื่องเรื่องเลือดเรื่องทุกอย่างคือแม่งตัวมันยืนได้นานมากจริงๆนะสำหรับใครที่เคยเล่นมันก็น่าจะรู้ดีนะแล้วตัวที่สองนะผมทุกคนก็เป็นตัวเจสสิก้า Necromancer ตัวทำ damage ที่รุนแรงที่สุดไม่ใช่รุนแรงดิทุกคนคือเป็นตัวทำ damage ที่ดีที่สุดในเกมนะเพราะว่ามันเป็นตัวทำ damage ที่โจมตีแผงหลังแล้วก็โจมตีลึกมากนะแล้วแถมยังมี skill ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้ดีมากด้วยนะผมทุกคนและความสามารถ hyper นี่ค่อนข้างที่จะขี้โกงเลยนะเป็นความสามารถในการตัดเกิดนะผมทุกคนแล้วตัวต่อไปนะผมทุกคนก็เป็นตัวที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะก็เป็น combo เพิ่มแร่ หนึ่งพัน สุดนรกนะผมทุกคนใครที่เคยเจอแร่แดงเถือกนี้ จำคงจะจำติดลูกหูลูกตาเลยนะสำหรับชินจังแล้วก็ฮิมาวารินะผมทุกคนคือมันขี้โกงมากๆนะสองตัวนี้นะคืออยู่ด้วยคือแค่อยู่ตัวเดียวก็หนักใจแล้วนะผมทุกคนแต่ว่าทีมนี้อยู่ด้วยกันถึงสองตัวเลยนะผมทุกคนและตัวต่อไปก็เป็นทางด้านนัตสึนะผมทุกคนก็ตัวนี้นะเป็นการ buff วิ่งแล้วเป็นตัวที่เป็นตัวที่สามารถกระทืบเมลิโอดัสได้ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยนะผมทุกคนแบบว่าใกล้เคียงกับคิริวมากนะอ่ะตัวต่อไปนะผมทุกคนก็เป็นตัวริวนะตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลายๆคนก็น่าจะเคยเคยอยากได้นะผมทุกคนโอ้โห skill ดีอ่ะคือมันเป็นตัวที่มี damage สอง skill นะผมทุกคนแล้วมันก็เหมือนว่าเออมัน damage สอง skill อ่ะมันแรงอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะบาวแสงนะผมทุกคนตัวนี้คือกรบอกว่าเออสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดทีมไหนที่แบบว่าเกียร์รถแร่ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยคือกรก็ไม่แนะนำให้เล่นนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะกินแร่เยอะมากนะอ่าแร่ประมาณ สองพันสี่สิบ โอ้โหเยอะเลยนะผมทุกคนตัวต่อไปนะผมทุกคนเจมืดไม่ต้องถามไถ่นะสำหรับตัวนี้คือตัวนี้มัน god อยู่แล้วนะผมทุกคน number one ในวงการนะเจมืดนะอ่าตัวต่อไปโยมินะผมทุกคนโอ้โหเขาก็มีไปครอบครองนะตัวต่อไปก็เป็นทางด้านซัลลี่แม่มดนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะว่าด่านอะไรของเขาเนี่ยกับคลังตัวคลังเกียร์อะไรของเขาว่ามีอะไรบ้างนะทำไมเขาถึงได้เป็นอันดับที่หนึ่งของวงการป้ายเหลืองนะผมทุกคน อ่าด่านธรรมดานะผมทุกคนถึงด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เนี่ยเราก็จะได้ item ถ้าผมจำไม่ผิดเราจะได้ item เป็น item แบบว่าชุดชุดใหญ่แล้วนะผมทุกคน item ชุดใหญ่ก็พวกเออแช่แข็งลูกไฟแบบหนักๆพายุพัดแล้วมี stun อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เออในห้องทดลองของเขาเลยละกันนะผมทุกคนว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับห้องทดลองนะอ่าห้องทดลองเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนนะว่าโอ้แรกก็ใช้ได้อยู่นะผมทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้นะห้องทดลองอัพเต็มยี่สิบหมดเลยนะผมทุกคนค่อนข้างที่จะโอเคมากนะ อ่าโอ้โหเขาค้างกระดานกบอยู่ตรงนี้นะผมทุกคนแล้วก็ค้างอันนี้ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยแล้วกันนะที่กิวของเขานะอ่ะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเข้ากิวของคุณปาร์ตี้นะก็อย่าลืมเลยนะผมทุกคนกิวชื่อกิว Yellow No หนึ่งนะก็เป็นแบบว่ากิวที่เกิดมาเพื่ออยู่กับป้ายเหลืองอะไรอย่างนี้เลยนะผมทุกคนสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ได้ติดตามช่องของคุณปาร์ตี้นะผมทุกคนก็สามารถไปติดตามช่องได้เลยนะผมทุกคนอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเอาไว้นะก็บอกเลยนะว่าแบบว่าใครที่แบบว่าเห็นป้ายเหลืองมันหล่อเท่ดีแล้วอยากจะปั้นตามอย่างเงี้ยคือผมแนะนำเลยนะผมทุกคนคือเราเล่นให้มีความสุขในสไตล์ของเราก็พอแล้วนะเราไม่จำเป็นต้องไปโหดตามใครไม่ต้องไปขึ้นตำนาน top one อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนมันขึ้นยากมากจริงๆนะอ่ะก็บอกตรงตรงนี้เลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันที่คลังเกียร์เลยละกันนะ อ่ะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าไอดีของเขาเนี่ยโอ้โหเกียร์คริสต์มาสอ่ะโอเคครับผมทุกคนเกียร์อาวุธนี่ก่อนมองว่าก็ก็พอเล่นได้นะแต่ยังไม่ถึงขั้นตึงมากนะอ่ะเกียร์ช่องกลางก็โอ้โหก็ใช้ได้อยู่นะผมทุกคนเดี๋ยวไปดูกันที่เกียร์ช่องท้ายเลยนะ โอ้เกียร์ช่องท้ายใช้ได้นะผมทุกคนมีกระดิ่งลดแร่เยอะมากนะโอ้สิบชิ้นได้เลยนะผมทุกคนก็บอกเลยนะถ้าเกิดมีกระดิ่งลดแร่เนี่ยยิ่งมีเยอะยิ่งดีนะผมทุกคนเพราะว่ามันแบบเอาไปใส่ให้ตัวอื่นไปเล่นกิววงกิววออะไรก็ได้ด้วยนะสำหรับเออป้ายเหลือง ไอ ดี นะก่อนบอกเลยว่าใช้ได้นะเดี๋ยวไปดูกันนะว่าเขาเติมแพ็คอะไรไปบ้างนะสำหรับเดือนนี้ อ่าเขาเนี่ยได้เติมแพ็คเกียร์ไปแล้วนะผมทุกคนโอ้โห แล้วก็การ์ดเรนเจอร์น่าจะเติมไปแล้วนะแล้วก็แพ็คเอ้ยการ์ดเรนเจอร์ยังไม่ได้เติมนี่ว่าอ่าโอเคเติมไปแล้วหรือเปล่าวะอ่าโอเคครับผมทุกคนก็คือเขาเนี่ยได้ทำการเติมทุกแพ็คนะยกเว้นแพ็คแพ็คแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะแพ็คนี้คือกรมองว่าขนาดผมเองผมยังไม่เติมขนาดผมเป็นคนที่แบบว่าชอบรูดแพ็คทุกแพ็คทุกเดือนนะคือแพ็คเนี้ยแม่งมันไม่ค่อยคุ้มค่าจริงๆว่ะมันแพงเกินไปแล้วแบบเรนเจอร์ของมันเนี่ยแหละดูป่องแปงมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลอง พี วี พี กันเลยละกันนะผมทุกคนว่า ไอ ดี เนี้ยจะสุดขนาดไหนนะในบรรดาแบบว่าตัวเต็งป้ายเหลืองตัวนี้ก่อนว่าน่าจะ top ที่สุดนะเพราะว่าครบเครื่องมากนะแบบทั้งเรื่องตัวยืนตัว buff อมตะตัวแบบว่า combo hyper อะไรอย่างงี้นะผมทุกคนก่อนมองว่าโอเคมากๆเลยเดี๋ยวเราไปลองดูนะว่าทีมแรกที่เราต้องเจอเนี่ยจะเป็นทีมอะไรกันนะผมทุกคนอ่าทีมแรกที่เราต้องเจอคือเขาใช้ตัวเก่าหมดเลยนะแต่ว่าเรนเจอร์ของเราเนี่ยคือเหนือกว่าแน่นอนแต่ว่าเขาจะได้เปรียบทางด้านเรื่องแร่นะผมทุกคนเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยละกันนะว่าเราจะยัดเยียดความพ่ายแพ้แรกให้กับเขาได้หรือเปล่านะผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี ของคุณปาร์ตี้นะอ่าก็อย่าลืมไปติดตามกันนะผมทุกคนแล้วสำหรับใครที่แบบว่ามี ไอ ดี เด็ดๆหรือว่าแบบว่าโอ้โหที่เห็นแล้วแบบต้องร้องว้าวเลยหรือแล้วแบบว่าอยากจะ collab ช่องกับผมเนี่ยสามารถ collab ได้เลยนะคือผมไม่สนใจยอด sub นะผมทุกคนขอแค่ว่าว่าเออคอนเทนต์ดีอะไรเงี้ยคือเราผมก็สามารถพร้อมที่จะทำเลยนะเพราะว่าผมถือแค่ว่าคนในวงการเดียวกันเนี่ยคือผมพร้อมดันเสมอนะมันไม่ใช่แบบว่าศัตรูบางคนอะคือผมมองว่าเฮ้ยคน คนคือคนอื่นเงี้ยชอบมองคนอื่นเป็นศัตรูคนที่ทำแบบงานในสายเดียวกันอย่างนี้นะผมทุกคนส่วนตัวของผมเนี่ยคือมองเป็นเพื่อนทุกคนเลยนะคือผมไม่มีอคติอะไรกับใครอยู่แล้วนะผมทุกคนอ่ะก็เดี๋ยวเล่นกันต่อเลยละกันอ่าโอเคผมทุกคนทีมนี้มีอุ้ยนัตสึเอลซ่าว่ะสองตัวนี้แม่งตึงอ่ะแต่ว่าทีมเราไม่ได้พกตัวกันบินมานะผมทุกคนแล้วป้อมของป้ายเหลืองเนี่ยคือมันโดนตัวบินแค่แค่เฟี้ยงอิดทีเดียวแตกเลยอ่ะเราต้องรีหนีตัวบินอย่างเดียวเลยนะผมทุกคนนี่ก็เป็นข้อเสียของเลเวลป้ายเหลืองนะผมทุกคนแต่ว่าไอดีของเขาเนี่ยของค่อนข้าง full มากเลยนะ อ่าโอเคครับทีมนี้ไม่มีตัวบินนะอ่าแต่ก็มีตัว max สี่ตัวโอ้มีดัตด้วยว่ะแม่งหนักใจเลยนะผมทุกคนเอ้ยมีดิลเลอร์นี่ว่าโอ้โหพลาดนะผมทุกคนผมตาไม่ค่อยดีว่ะอ่าไม่เป็นไรนะผมทุกคน โอเคทีมนี้เบาไปนะผมทุกคนอยากเจอหนักๆอ่ะขอแบบที่มันยัดเยียดความพ่ายแพ้เลยได้ไหม อ่าโอเคโอ้โหทีมนี้มันก็ไม่ค่อยหนักแต่มัน legend ไงอ่ะลองดูหน่อยละกันนะผมทุกคนเวลาที่ป้ายเหลืองตีชนะ legend แล้วพอเวลา legend กดมาดูในประวัติการต่อสู้เนี่ยโอ้โหแบบว่าไอ้เหี้ยกูโดนโปรตีเปล่าวะอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนแต่ความจริงถ้ามันไม่ได้โปรมันก็เท่นะแต่ถ้ามันโปรมันก็ร้องนะผมทุกคนอ่าก็สบายสบายนะอู damage เขาพอเลยนะผมทุกคนคือ damage ของเจสสิก้า Necromancer เนี่ยมันอันตรายมากจริงนะอ่าคือมันเป่าไอ้พวกตัวธรรมดาแป๊บเดียวมันก็เตรียมตัวชิมมะม่วงแล้วนะผมทุกคน อ่ะอุ้ยเฮ้ยหนักเฮ้ย เราจะโยนยัดเยียดความพ่ายแพ้หรือเปล่าวะอ่าเดี๋ยวเราต้องลองเล่นดูนะผมทุกคนคือ combo ระเบิดแร่ หนึ่งพัน เนี่ยต้องทำงานนะแต่ข้อเสียของไอเดียของคุณปาร์ตี้อีกอย่างหนึ่งนะผมทุกคนที่ผมมองเห็นนะผมทุกคนก็เมื่อกี้เนี้ยเหมือนว่าเลเวลของเขาเนี่ยคือแบบว่าแค่แค่มดแค่มดกัดนิดเดียวตัวบวมนิดนึง level up เลยอ่าก็บอกเลยนะถ้าสมมติว่ามีแพ็คอะไรดีๆมาเงี้ยแล้วมี Ranger ดีๆมาเงี้ยเขาก็อาจจะพลาดโอกาสนี้ไปได้นะผมทุกคนแต่ถ้าเกิดอัพขึ้นป้ายแดงไปเนี่ยมันก็ต้องไปมีคู่แข่งเว้ยคือป้ายแดงตึงๆมีเยอะมากเลยนะผมทุกคนอ่าแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ป้ายเหลืองเขาก็จะเป็น number one ตลอดกาลนะแต่ถ้าเขาขึ้นป้ายแดงปุ๊บกลายเป็นรองเลยนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองโอ้โหเลเวล legend สี่สิบหกว่ะ หนักใจเลยนะผมทุกคนอาม่าตันด้วยว่ะ อ่าทีมนี้คือผมมองว่าโอกาสชนะเราแม่งน้อยจริงๆนะครับทุกคนน้อยไหม เออตัวตันสิบตัวเจอตัวตันห้าตัวแต่ประเด็นคือมันอยู่ที่เรื่องแร่ของเรากับแร่ของเขานะแร่ของเขานี่ขึ้นปุ๊ดปาดเลยนะผมทุกคนแต่ว่าแร่ของเราเนี่ยพันห้าแต่เราก็น่าจะแบบว่าพาส่งทีมเขาแบบไปพ่ายแพ้ได้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ อ่ะผมว่าผมต้องรอความสามารถ hyper ของอาม่ากับเออทางด้านเจสสิก้าสองตัวนี้ไว้พอนะผมทุกคนคืออาม่าทุกคนดูดิมันเป็นตัวชนที่ไม่เป็นรองใครจริงๆนะเวลาต่อสู้จริงๆอ่ะคือผมมองว่าอาม่าแม่งเป็นตัวชนที่แบบดีที่สุดในในเกมแล้วด้วยซ้ำไปนะผมทุกคนเพราะว่ามันครบเครื่องจริงอ่ะเวลาตายก็ยังสามารถทำให้ทีมแบบเล่นง่ายได้นะแล้วก็สามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะผมทุกคนส่วนเจสสิก้านี่ก็แบบเป่าเรื่อยๆนะตัวมันไม่ค่อยโดน damage อะไรนะผมทุกคนตัวมันตายยากด้วยแหละจริงๆคือตัวก่อนมองว่าตัวแม่งตายยากมากเลยเจสสิก้านะเพราะว่าเกมเนี้ยคือตอนเนี้ยในในปีนี้เลยนะพูดตรงๆนะมันเกมยังไม่มีตัวไหนที่แบบว่าธาตุมืดตีลึกแล้วไปโดนแผงหลังอะไรอย่างนี้เลยนะผมทุกคนอ่ามันก็เลยทำให้เจสสิก้าได้เฉิดฉายมากๆทุกคนสังเกตดูนะว่าแบบว่าเจสสิก้าเนี่ย มันเป่าพวกเจมืดเป่าตู้สล็อตเป่าโยมิอะไรเงี้ยทีเดียวชุดเดียวตายจริงๆนะผมทุกคนแบบไม่มีฟื้นเลยนะ อ่ะก็สามารถยัดเยียดความตายให้กับเลเวล Legend สี่สิบหก ได้นะผมทุกคนสำหรับเกมนี้นะโอ้โหกูดู Ranger เยอะเลยนะอ่ะก็นี่นะทุกคนแร่พันหกนะย้ำอีกครั้งนะผมทุกคนว่าแร่แค่พันหกร้อยเองนะโอ้โหแบบว่ายังตึงเลยนะผมทุกคนแบบว่าก็ตบพวกคนโหดได้สบายๆนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ทีมต่อไปเลยละกันนะผมทุกคนว่าแบบว่าเราจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับทีมตึงๆได้อีกไหมนะก็ขอแบบว่าตำนานขึ้นน่ะ ขอแบบตัว max สักสิบตัวแบบทีมเมื่อกี้นี่นะ โอเคครับทีมนี้โอ้โหมีไทกะมีนุยชานะโอ้โห ทีมนี้พี่ดีเคกำตดเลยนะผมทุกคนดูดิเฮ้ย แร่อะไรงี้วะ ไม่ใช่แร่นะผมทุกคนอัดกบแบบว่าคือ smooth มากเลยนะอัดกบแบบว่าตัวละห้าตัวแบบเหมือนเหมือนขาดดูดิขาดกบตัวละนิดหน่อยตัวละหน่อยก็ตันแล้วนะผมทุกคนเออ คือไอดีเนี่ยอัดกบได้แบบตลกมากเลยนะผมทุกคนมีทีเคกำหมัดเลยนะอ่าเดี๋ยวเราก็แบบว่าขอซื้อขนนกก่อนละกันนะผมทุกคนเดี๋ยวจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาในทันทีเลยนะก็แนะนำนะผมทุกคนสำหรับใครที่แบบปั้นอยู่นะแบบให้ปั้นให้มันเป็นตัวตัวไปเลยนะผมทุกคนให้แบบตันไปเลยเป็นตัวตัวนะอ่าก็โอเคอินุยาชานะผมทุกคนโอ้โหโดนลำเย้ายวนวิ่งกลับวิ่งกลับเลยนะเมื่อกี้เนี้ยมาปุ๊บวิ่งกลับเลยนะ อ่าแต่ว่าแบบว่าโดน damage ธาตุไฟมันก็จะไม่ค่อยเข้าธาตุน้ำเท่าไหร่นะผมทุกคนอ่าเดี๋ยวต้องลองดูอ่าเกมนี้ผมว่าถ้า no item มันจะยับเปล่าวะ คือถ้าเราพัดตอนนี้เราชนะแน่นอนเว้ยอ่าตอนนี้ no item น่าจะได้นะเพราะว่าทีมเรามีอาม่านะอาม่าเนี่ยเวลามัน buff หลบหลีกเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามจ่าย skill แทบไม่โดนดูดิอาม่ามันชนไม่เป็นรองใครจริงๆนะ อ่าลองทุกคนลองสังเกตดูนะทุกคนแบบเทพีอาม่าคือมันตัวมันแจ๋วอะเออเนี่ย เนี่ยมันชนแล้วมันไม่ค่อยตายอะคือผมมองว่ามันตายยากมากอะอาม่าอ่าก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่า Ranger ฝั่งตรงข้ามแบบว่าโดนความสามารถ hyper ของด้านอาม่ากับเจสสิก้าแทบจะเรียกไม่ออกกันเลยนะในตอนนี้ โอ้โอเคครับก็ยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเลเวล Legend สามสิบเอ็ดไปได้อีกหนึ่งทีมนะผมทุกคน ก็สุดๆเลยนะสำหรับทีมนี้ ผมมองว่าตึงที่สุดแล้วนะแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวเลเวลจะ up นะถ้าเกิดสมมุติว่ามีเลเวลให้เขาอีกสักหนึ่งเลเวลอะไรเงี้ยคือผมมองว่าแบบโอเคมากโอ้แต่ทีมนี้ คือผมมองว่าไทกะ hyper เนี่ยมันเป็นตัวที่อันตรายมากจริงๆนะ คือใครก็ยืนทน damage มันได้ยากอะ่ะก่อนบอกตรงๆเลยว่าเกมนี้คือหนักนะหนักใจก่อนด้วยนะแต่ผมว่าน่าจะเอาชนะได้นะเพราะเรามีเจสสิก้านะถ้าเกิดเจสสิก้ามีสักห้าตัวไทกะก็น่าจะยืนยากแล้วนะผมทุกคนในเกมนี้นะอาจจะสงสารชินจังมากเลยนะผมทุกคนเดี๋ยวเรารอลุ้นดูแล้วกันนะว่าเราเนี่ยเออจะไหวกับเขาหรือเปล่านะแต่ผมมองว่า Ranger เขา Ranger เขาแลดูตลกนะผมทุกคนแบบว่า Ranger เขาแบบว่าเล่นตัวเล่นตัวไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะอ่าชัดเจนเลยนะผมทุกคนว่าเราน่าจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเลเวล Legend สิบห้าได้นะผมทุกคนในตอนนี้ อ่าโอเคครับโอ้โห ไม่ยากว่ะทุกคนเกมนี้ไม่ยากนะแต่ว่าโคนี่รถถังแม่งยืนนานจริงว่ะทุกคนดูดิทุกตัวตายห่าหมดแล้วนะยกเว้นโคนี่รถถังนะผมทุกคนอ่าโอ้โหยืนนานมากโอ้โหนานจัดเลยโคนี่รถถังดูดิ เนี่ยทุกคนสังเกตไหมโอ้โหมันรถถังจริงๆอ่ะอุ้ยมันไม่ตายว่ะทุกคน ตายแล้วเจสสิก้าบอกกูเป่าจนปวดส้นตีนแล้วโอ้โหหนักเลยนะผมทุกคนในเกมนี้นะ โอ้เจสสิก้าแบบทำงานหนักมากอะแผงหลังคือไม่ได้เล่นเลยนะผมทุกคนแผงหน้าคือยืนนานมากแต่แผงหลังก็คือไม่ค่อยได้เล่นนะออกมาก็แทบจะร่วงหมดเลยนะผมทุกคนดูดีสังเกตไหมโอ้โห ไอ้เชี่ยคนนี้รถถังเกินไปเปล่าเพื่อนโอ้โห ยืนนานมากเกินไปอ่ะโอ้ยืนนานเกินไปว่ะอันนี้เรื่องจริงยืนนานจัดเลยอ่ะ โหหนักใจเลยนะผมทุกคนเกมนี้นะคนที่รถถังแบบโอ้โหยืนเป้ายืนตีกันเป็นชาติแล้วทุกคนเกมนี้นะ ทุกคนโอ้โหชัดเจนเลยคนที่รถถังทำไมกรปวดหัวเลยนะผมทุกคนคือเกมนี้จะชนะได้นานเลยนะมันติดคนที่รถถังตัวเดียวนะผมทุกคนอ่าตอนนี้คนที่รถถังก็น่าจะโดนเราเล่นเยอะแล้วแหละโอ้โหนานจังวะคนที่รถถัง อ่าก็ชัดเจนเลยนะผมทุกคนตัวยืนที่ทนที่สุดในเกมนะคือผมไม่ต้องถามเยอะนะแต่ว่าข้อเสียคนที่รถถังก็คือมันไม่มี damage ในการสวนนะอาม่านี่คือมันมี damage แล้วก็ยืนได้นานด้วยนะความสามารถ hyper ก็โหดนะอ่ามันก็เลยเป็นกลายเป็นตัวยืนอันดับหนึ่งไปเลยนะผมทุกคนสำหรับในในดวงใจผมนะสำหรับในดวงใจทุกคนคือให้อะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมให้อาม่าอันดับหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวไปตี legend อีกสักทีมละกันนะผมทุกคน โอ้โหต้องยอมรับเลยนะว่าแบบว่าตึงทุกเกมนะผมทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้อันต้าอันต้ามันน่าตีว่ะ อ่ะทีมนี้โอ้โหพี่ดีเคกำหมัดอีกแล้วนะผมทุกคนใส่กบไม่ครบเลยอ่ะไม่เป็นไรนะผมทุกคน อ่าทีมนี้ ตันสองตัวยังไม่ใช่คู่มือแล้วว่ะทุกคนแบบว่าขอตันหนักๆได้ไหมขอแบบหนักๆอ่ะ แบบกดเจอทีเดียวโอ้โหมันตึงจนร้องเลยอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนเดี๋ยวเราต้องรีหาทีมเมื่อกี้นี้ก่อนนะ อ่าโอ้โหสองตัวอีกแล้วนะผมทุกคนก็มันลีกมันไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะมันก็เลยแบบว่าไม่เจอทีมตึงนะอ่าโอเคครับทีมนี้ตึงมืดตันสองตัวเอ้ยแสงมืดตันสองตัวนะอ่าเท่ากับทีมเราเลยนะผมทุกคนแล้วเขามีดาวินชีด้วยนะคือดาวินชีเนี่ย คือกรมองว่าใครที่แบบว่ามีดาวินชีแล้วแบบสล็อตว่างเงี้ยคือผมแนะนำมาดาวินชีใส่เลยมีดาวินชีเหมือนมีทุกตัวไม่ต้องเป็นห่วงเล่นง่ายมีดาวินชีแล้วเล่นง่ายนะ อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะผมทุกคนว่าจะยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาได้หรือเปล่านะแต่เกมนี้คือเขามีเจมืดเขาก็จะโดนเจสสิก้าแล้วแก้ทางโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหแต่ว่ายากกว่าเกมนี้มันเล่นยากจริงนะผมทุกคน อ่าก็คาดหวังไว้โอ้โหแผงหลังตายตายเรียบเลยนะผมทุกคนเกมนี้นะอ่ะต้องใช้เทมช่วยนะผมทุกคนไม่งั้นเราเละเทะแน่นอนนะ อ่าก็โอ้โหเรียบร้อยแล้วผมทุกคนติด skill ลำเย้ายวนตัวเองด้วยก็หนักเลยนะผมทุกคนเกมนี้เจสสิก้าเราโดนเพิ่มแร่ด้วยแร่หกร้อยของป้ายเหลืองเนี่ยก็สำคัญนะ อ่าไม่เป็นไรนะผมทุกคนเกมนี้เราโดนยัดเยียดความพ่ายแพ้นะผมทุกคนเพราะว่าแบบว่าทีมเขาค่อนข้างจะตึงมากเลยนะคือทีมเขาไม่ได้ด้อยกว่าเราเลยสักด้านเดียวนะผมทุกคนเรื่องแร่เรื่องความสามารถอะไรเงี้ยคือทีมเขาไหวหมดนะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนเกมนี้ก็น่าจะแพ้ไปนะ อ่าโอเคครับผมทุกคนเรียบร้อยเกมนี้ไม่ต้องสืบคือเจมืดมาเล่นดีมากจริงนะเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกียร์ของเขาเลยละกันนะผมทุกคนเกียร์ของทีมที่เราเจอเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างนะอ่าทำไมเขาถึงมาอยู่ลีกนี้นะเฮ้ยเกียร์ก็ไม่ธรรมดานะผมทุกคนอ่าเขามีการใส่เกียร์ผิดนิดหน่อยนะแต่ว่าแบบว่าก็คือทีมเขาก็ไม่ธรรมดาเออ อ่าโอเคคือตัวเขาก็โหดแหละไม่เป็นไรนะผมทุกคนก็สำหรับทีมของคุณปาร์ตี้นะก็เข้มขังมากๆนะผมทุกคนโอ้โหดูเลเวลก่อนสิ โอ้โห อีกแค่ ไม่เก้าหมื่น อี เอ็กซ์ พี อ่ะเรียบร้อยเลยนะผมทุกคนอ่าไม่เป็นไรนะตอนเนี้ยก็บอกเลยนะว่ายังอยู่ป้ายเหลืองอยู่ยังเทอยู่นะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมทุกคนที่แบบว่าเข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ